สวัสดีครับพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มบุรีรัมย์ได้มาขอพรอยู่วัดไอ้ไข่ที่มาช่วงเดือนที่แล้วครับพี่น้องมาแก้บนเนาะพี่น้องเนาะกระโพกหนึ่งพันนัดแล้วก็ชุดทหารแล้วก็มีปืนครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศรอบๆนี่ครับ นี่ครับอยู่ทึ่งเขาเลยพี่น้องนี่ครับบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้องเนาะครับผมเราไปรับชมตอนหนุ่มบุรีรัมย์แก้บนและจุดประทัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับหนุ่มบุรีรัมย์ได้มาวัดไอ้ไข่ครับ อยู่ เชิงแหลมสิงห์เชิงเจ้าหลาวอยู่แหลมสิงห์ครับพี่น้องได้มาแก้บนเนาะนี่ครับ ประทัดหนึ่งพันนัดครับประทัดหนึ่งพันนัด ครับท้ายนะ นี่ท้ายประทัดหนึ่งพันนัดเนอะประทัดหนึ่งพันนัดหนุ่มบุรีรัมย์ได้ โอ้ไม่ครับเลยมาแก้บนมา ออก กินแล้ว นี่ครับ ตัวไหน โอ้เหตุการณ์ดี ครับผม นี่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้ง เรียกไอ้อาร์ตเลย เก้าห้า
สามแปดแปด
นี่เก้าห้าสามแปดแปดได้พี่น้องโอ้ห้าเก้าสามแปดแปดพี่น้อง มาพี่น้อง ไป แต่มาแก้บนเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ วัดไอ้ไข่โนมิลามาขอซองเดือนที่แล้วนี่ครับ อ่านี่ครับไฟแช็ก ครับเสร็จแล้วเราจะไปผูกอยู่พูน นี่ครับ ขี่ม้ากันรอบนั่นครับพี่น้อง ชมบรรยากาศคนมา ขอพรกับหลายมาแก้บนกับหลายครับพี่น้องนี่หนุ่มมิลำเนี่ยมาแก้บนมีปืนครับ กับอันนี้ กับชุดทหารครับพี่น้องนี่ครับ มาแก้บนอยู่วัดไอ้ไข่ อยู่แหลมสิงห์พี่น้อง ส่วนบรรยากาศ นี่ครับ วิว มาหลายหลายพี่น้อง